สวัสดีครับทุกคน ฟุตบอลที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้นะครับยังมีเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะฮะหนึ่งคู่ครับที่แอลแลนโรดนะครับลีดส์ยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูลในเวลาตี 2นะครับก็ถือว่าเป็นคู่ที่สำคัญเดี๋ยวเรามาว่ากันสำหรับคู่นี้นะครับส่วนตารางในโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยฟุตบอลฮอลแลนด์ก็มี ลีก2ของสเปนก็มีนะครับแล้วก็พวกลีกรองอื่นๆใน ยุโรปเนี่ยมีให้เลือกลุ้นกันอยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่แน่นอนนะครับโฟกัสไฮไลท์นะฮะเราคงมาพูดถึงเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันแล้วกันนะครับแฮนดิแคปที่เปิดออกมาครับลีดในบ้านเจอกับลิเวอร์พูล ก็เป็นผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับที่บุกมาเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับตามหน้าเสือเลยฮะลิเวอร์พูลเนี่ยครับมีเรทที่เปิดมาก็คือ เรทครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็มี1ลูกด้วยแล้วก็รวมไปถึงครึ่งลูกบังคับชนะ3เรทนะครับน่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าเปิดออกมาแบบเนี้ยมันก็เป็นเรทที่ค่อนข้างจะ แพงใช้ได้เหมือนกันนะถ้าพูดถึงแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเหนือกว่าลีดอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เกมเยือนในช่วงหลังก็ทำผลงานได้ดีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูเรทจ่ายหน่อยแล้วกันนะฮะอย่างเรทที่ลิเวอร์พูลต่ออยู่ครึ่งควบลูกเนี่ยจ่ายฝั่งลิเวอร์พูลนะครับที่ 0.88 นะครับคุณเชียร์100 ได้88 บาทแต่ถ้าเชียร์ลีดเนี่ยจ่ายลบ 0.93 ตัวแดงนะครับเชียร์100 ได้100เลยนะครับแต่ถ้าเสียเสีย93 บาทอันนี้คือ เรทจ่ายสำหรับราคานี้นะครับส่วน เรท1ประตูนะครับที่ลิเวอร์พูลต่ออยู่1ลูกเนี่ยนะครับจ่ายฝั่งลิเวอร์พูลอยู่ที่ลบ 0.86 ตัวแดงนะครับก็จ่ายเต็มนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนแพงขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับส่วนฝั่งลีดเนี่ยจ่ายที่ 0.81 ครับ ส่วน เรทที่ลิเวอร์พูลต่อ 0.5 นะครับก็คือต่อครึ่งลูกจ่าย 0.68 นะครับส่วนถ้าเชียร์ลีดเนี่ยจ่ายลบ 0.73 ตัวแดง นะครับนี่คือเรทการจ่ายนะครับแล้วก็แฮนดิแคปที่เปิดออกมาด้วยนะครับ ส่วนสกอร์สูงต่ำในคู่นี้นะก็มี3ประตูนะครับ3ลูกนะครับแล้วก็มี3ลูกควบ3ลูกครึ่งแล้วก็2ลูกครึ่งควบ3นะครับถ้าใครจะเชียร์ยิงเยอะนะครับก็สามารถดูได้นะครับมีอยู่3เรท3แฮนดิแคปให้ได้เลือกกันนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นเรทการจ่ายนะครับของแต่ละแฮนดิแคปราคาที่เปิดออกมานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมุมเชียร์ชนะใน90นาทีนะครับเชียร์เต็มเวลานะครับถ้าเชียร์ลีดเนี่ยจ่าย 4.59 เชียร์ลิเวอร์พูลจ่าย 1.67 แล้วก็มุมเสมอจะจ่าย 3.95 นะครับส่วนตรงนี้สกอร์เลขคี่เลขคู่นะครับถ้าจบเลขคี่จ่าย 0.91 จบเลขคู่เนี่ยจ่ายลบ 0.99 ตัวแดงครับนี่คือเต็มเกมนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นครึ่งแรกนะครับทุกคนถ้าเชียร์ในครึ่งแรกก็จะมีลิเวอร์พูลต่อปอครับก็ต่อเสมอควบครึ่งและก็ต่อครึ่งลูกบังคับชนะนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นเรทการจ่ายถ้าต่อปอลิเวอร์พูลเนี่ย จ่ายอยู่ที่ 0.85 ถ้าลีดจ่ายลบ 0.93 ตัวแดง แต่ถ้าเป็นครึ่งลูกนะฮะ จ่ายลิเวอร์พูลลบ 0.75 ตัวแดง อันนี้จะได้เยอะเลยนะครับ ส่วนฝั่งลีดจะจ่ายอยู่ที่ 0.67 ส่วนตรงนี้จะเป็นสกอร์สูงต่ำนะครับ ก็มี 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่ง แล้วก็ 1 ลูกครึ่ง ก็ถ้าครึ่งแรกก็ต้องมี 2 ประตูนะ ถ้าใครจะเชียร์ยิงเยอะนะครับ คือทั้ง2 rate เลย ต้องลุ้นแบบให้มี 2 ประตูยิงรวมกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น rate การจ่าย ส่วนถ้าเชียร์ครึ่งแรกนะครับ เชียร์ลีดเนี่ยจ่าย 4.20 เชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยจ่าย 2.31 แล้วก็มุมเสมอก็จ่าย 2.31 เหมือนกันนะครับ อ่ะนี่ก็คือแฮนดิแคปนะครับ รวมไปถึง rate การจ่ายที่เปิดออกมาสำหรับคู่นี้นะ เตะตี 2นะครับทุกคน ทีนี้ผมมาดูเรื่องของผลงานแล้วก็สถิติกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของ ESPN นะครับ ฟอร์มนะครับ เช็คฟอร์มกันหน่อยนะครับ 5 เกมหลังสุดสำหรับลีดที่เกมที่แล้วนี่ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์นะ บุกชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ 2-1 นะครับ แล้วก็ 5 เกมหลังสุดในลีกนะครับนับเฉพาะพรีเมียร์ลีกเนี่ย พวกเขาแพ้เกมเดียว ก็คือ 5 เกมที่แล้วนะย้อนกลับไป 5 เกม นะฮะแพ้เวสต์แฮมนะครับ หลังจากนั้นนะครับมีเสมอเชลซีนะฮะบุกชนะฟูลแลมชนะเชฟฟิลด์แล้วก็ล่าสุดชนะซิตี้นี่ 3 เกมหลังสุดคือชนะรวดเลย ผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับลีดนะฮะส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลครับ เกมล่าสุดเนี่ยเสมอกับเรอัลมาดริดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมา 0-0 นะครับแต่ก็ตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายไปแล้วนะครับ ส่วนในเกมลีกเนี่ยก็ชนะแอสตันวิลล่ามา 2-1 ในเกมล่าสุดก็กลับมาชนะในบ้านได้สักทีนะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ5 เกมโดยรวมนะครับแพ้เกมเดียวคือแพ้มาดริดในการออกไปเล่นเกมเยือนนัดแรกครับแพ้เป็น 1-3 แต่ว่าในเกมลีกเนี่ยเอาจริงก็ชนะติดๆกันมา 3 นัดแล้วนะครับชนะวูฟชนะอาร์เซนอลนะฮะเป็นเกมเยือนแล้วก็มาชนะแอสตันวิลล่าในนัดล่าสุดนะฮะก็ถือว่าจริงๆก็มีความมั่นอกมั่นใจเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ส่วน head to head ที่เจอกันล่าสุดเจอกันเนี่ยก็ถ้าจำกันได้คือนัดแรกของฤดูกาลเลยนะเป็นลิเวอร์พูลที่ชนะลีด 4-3 นะครับก็เรียกว่าหืดขึ้นคอเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปจริงๆนะครับ รวมกันเนี่ย5 เกมหลังสุดนะครับลิเวอร์พูลชนะ1นะฮะชนะ2ชนะ3 4ก็เป็นลิเวอร์พูลที่ชนะได้4เกมแล้วก็มีเสมอเกมหนึ่งนะครับอันนี้คือรวมทุกรายการนะ นะครับอ่ะก็ถือว่าสถิติผลงานลิเวอร์พูลดีกว่าอยู่แล้วนะฮะทีนี้ดูตารางคะแนนครับลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้มี52แต้มจาก31นัด ถ้าเกิดชนะเกมนี้ได้นะ จะ แซงเวสต์แฮมนะครับขึ้นไป รั้งอันดับ4ก่อนนะครับเพราะว่าจะมีแต้มเท่ากันแต่ว่าประตูได้เสียลิเวอร์พูลจะดีกว่า ส่วนลีดเนี่ย ตอนนี้พวกเขา45แต้มจาก31นัด ผมว่าก็ทรงๆนะอยู่อันดับที่10ลุ้นจบเลขตัวเดียวได้นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงพื้นที่ฟุตบอลสโมสรยุโรปเนี่ย ในทางทฤษฎีลึกๆก็ยังลุ้นได้อยู่นะครับเพราะว่าแต้มมันยังไม่ขาดนะครับแต่ว่าทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะก็ต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้นะครับ จะเห็นว่า3แต้มยังมีความสำคัญสำหรับ2ทีมเลยนะครับแล้วจากแฮนดิแคปที่เปิดออกมาเนี่ยผมมองว่าโอ้โหเปิดออกมาให้ลิเวอร์พูลเนี่ยครับก็มีทั้ง เสมอ ครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็มี1ลูกแล้วก็ครึ่งลูกบังคับชนะนะครับ ผมมองว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลน่าจะเบียดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจาก rate ที่เปิดมาอย่างครึ่งลูกบังคับชนะอาจจะได้น้อยหน่อยแต่ก็น่าเชียร์หรือจะเชียร์ rate นี้ก็ได้นะครับที่ ครึ่งควบลูกนะครับก็คืออ่ะอย่างน้อยมี1ประตูนะครับก็ยังได้เฮอาจจะเฮเบาๆนะครับแต่ว่าถ้าลุ้นเม็ด2มันก็ได้เฮเยอะหน่อยแต่ถ้าจะลุ้นเม็ด2 1ลูกก็น่าเชียร์เพราะว่าได้เต็มด้วยตอนนี้นะครับอย่างน้อยๆ1ประตูเชียร์อาจจะเชียร์ฟรีแต่ถ้ามีเม็ด2มาเนี่ยอ่ะมันก็ได้เฮเต็มๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลยังดูได้เปรียบแล้วการเล่นเกมเยือนของลิเวอร์พูลในปีนี้ ทำได้ดีกว่าการเล่นในบ้านด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทีเด็ดบวก10สำหรับค่ำคืนนี้เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ลิเวอร์พูลจะบุกไปชนะลีดส์ยูไนเต็ดแล้วเชื่อใจได้นะครับลิเวอร์พูลยังน่าเชียร์ครับ อย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ